แตงอ่อนให้มีความสุขความเจริญถวายของหลายอย่างสาธุดังๆ แม่ขาวทำบุญเลย สาธุลูก กลับหรือยังเนี่ย เหรออ่าอ่าดีแล้ว
เทปูนก่อนใช่ไหม
ดีนะอืม
เทปูนก่อนให้กัน
อันนี้มันเกิดเหรอ อ่ะมีความสุขความเจริญนะ รับพรอันประเสริฐวันเกิดมาปฏิบัติธรรมดีที่สุด อ่ะเป็นมงคลเนี่ย เจริญตลาดแก้วร่วมบุญมา เทปูนมาสองร้อยบาท มนทาแตงอ่อนทำบุญวันเกิดประส่วนตัวท่านพ่อทำบุญ ปูนลานโพ แล้วก็มีน้ำดื่มสิงแล้วก็ ไข่ไก่นะหลายอย่างเลยอุทิศให้พ่อแสวงแม่มนเทียนแตงอ่อน อันนี้มนทาแตงอ่อนถวายเราแล้วยังทำบุญปูนอีกหนึ่งคิว สองพันห้าร้อย บาท บุญหลายอย่างอำภูทิธาคำร่วมปูนมาหนึ่งคิวกับท่านพ่อ สองพันสามร้อย บาท สำเรียงทานกระโทกร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ห้าร้อยบาท ลินนภัทรพงศ์พนิชพล ผู้ปฏิบัติธรรมทำบุญ กับท่านพ่อทุกๆอย่างเพื่อทำบุญอุทิศกุศลให้แด่แม่รสรินอัมพันพึ่ง และพ่อสถาพรบำรุงสุข ปู่ย่าตายายที่รับไปแล้วจำนวนจตุปัจจัยสองร้อยบาท นี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลกัน ก็ได้มาสองสามคิวเหมือนกัน ของรุนลำรวยยมรุนมั่นคงมนทา นะ ของคำพูนนะก็ได้ ปูนมาสองสามคิวเหมือนกัน อันนี้ก็น่าอนุโมทนายิ่งยิ่งขึ้นไป บุญใหญ่ของพวกเรา ที่ได้สรรสร้างคุณงามความดีกัน และวันนี้ก็เป็นวันจะเทปูน เทใหญ่ว่างั้นเถอะนะ เราเทวันที่สิบห้าที่ผ่านมานั้น ยี่สิบสี่คิววันนี้ก็ต้องยี่สิบสี่คิวขึ้นไป ก็นับว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะ ยี่สิบสี่คิวขึ้นไปในวันนี้ ที่ฐานพระศรีมหาโพธิ์ <coughs> มหาโพธินะ ซึ่งเราทำมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด มาถึงวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ด นะก็เจ็ดวัน <coughs> ก็นับว่าเร็วหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์สามารถ ที่จะทำฐาน ฟุตติ้งคือฐานรากนี่ได้หมดเลยหนึ่งสัปดาห์ ใช้เหล็กไปมาก เป็นเงินหลายแสนบาท แต่คนเก่งกว่าเหล็ก เหล็กว่าแกร่งว่าแข็งแล้วดัดเหล็ก ตัดเหล็กผูกลวดมัดเหล็ก ถ้านับจำนวนเหล็กก็เยอะนะ ทั้งขุดทั้ง ผูกทั้งมัดทั้งดัด ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนี่คือเจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะ สามารถที่จะใช้เงิน ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนี้ หลายแสนบาท นี่คือความเร็ว ความคล่อง ความขยัน ที่เราจะได้ทำฐานมหาโพธิ โพธิมาจากธรรมสามสิบเจ็ดประการ ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมข้างฝ่ายตรัสรู้นะ เป็นข้างฝ่ายเพื่อตรัสรู้เท่านั้นนะ สามสิบเจ็ดประการคือโพธิปักขิยธรรมคือโพธิธรรมนี่แหละ ขึ้นต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด อันนี้เป็นธรรมอัน นำไปสู่ฝ่าย ตรัสรู้เท่านั้น อันนี้โพธิเนี่ยที่ว่าโพธิโพธิเนี่ยต้นโพต้นโพเนี่ย คือเป็นที่พระพุทธเจ้านั่งแล้ว บรรลุธรรมสามสิบเจ็ดประการนี้ทั้งหมดเลย นี่พวกเราก็ได้มาปลูกกัน ได้มาปฏิบัติธรรมะกัน แล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมาถึงวันนี้ หนึ่งสัปดาห์เจ็ดวัน เราก็จะได้เทปูน ใหญ่กันในวันนี้ ทำให้โลกเขาดูศรัทธาของพวกเรา นี่คนได้เห็นเราเองก็ได้เห็น จากสนามหญ้า ชิงช้าเด็กเล่น กลายเป็นโพธิสถาน เรียกว่าเกมมันเปลี่ยนไป คือมันเปลี่ยนปั๊บเลย เหมือนเขารีโนเวทบ้านเนี่ย ซัมซ้อซัมซ้อรีโนเวทด้วยไอเดียด้วยสติสมาธิด้วยปัญญา มันก็เปลี่ยนไปเลย เหมือนคนเราเปลี่ยนตัวเองนี่ ถ้าใครเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ยมันจะนิวมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ตัวเราเองเปลี่ยนดียิ่งกว่านั้นอีก ให้เราเปลี่ยนตัวเรา อย่าเอาแต่ใจตัวเรามีสติอย่ารีบร้อน ถ้าสติยังไม่แน่อย่ารีบร้อน ใคร่ครวญให้เป็นผู้สงบระงับ ถ้าเราไปวิ่งตามกิเลสของใครของใคร ความทุกข์ไม่ได้ตกที่ใครจะตกอยู่ที่เรา แต่ถ้าเราละเอียดละออเหมือนเลือกของเนี่ย เลือกคนก็เหมือนเลือกของ ถ้าเลือกผิดซื้อแล้วก็ผิดเลยเอาไปคืนไม่ได้ เว้นเสียแต่โยนทิ้งเท่านั้น เหมือนเราเราเลือกชีวิตของเรานี่ เลือกให้มันดี เลือกไปเลือกมาเหมือนเราซื้อ พลอยซื้ออะไรที่จะมาประดับ ทันตธาตุดวงตาซื้อที่ศรีลังกาก็เลือกก็ดู ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย เราต้องมองดู เม็ดนี้เป็นอย่างนี้สันฐานเป็นอย่างนี้ เอาอะไรก็ได้ ก็จะต้องได้ไม่ดีเป็นแน่ อย่าคิดว่าอะไรก็ได้แล้วจะโดนของดีไม่มี นี่ต้องคอยดูคอยเลือกคอยสัตคอยสรร มองดูแล้วก็เลือกแล้วก็หยิบ ถ้าเราเลือกเองไม่ได้ ก็ต้องให้ผู้ฉลาดกว่าเลือกให้ เรียกว่ากัลยาณมิตร นี่เหมือนเราไม่ฉลาดเราก็ให้พระพุทธเจ้าเลือกให้ โดยเอาธรรมะไปจับกับสิ่งต่างๆว่าอันนี้ ควรจะอย่างนี้อันนี้ควรจะแบบนี้แบบนี้ นี่ถ้าใครทำอย่างนี้ได้เกมชีวิตมันก็เปลี่ยน มันก็ดี มันก็จะไม่เป็นอย่างเดิมหรอก นี่แหละผู้ฉลาดพึงคัดสรรเลือกสรร พึงปรับปรุงพึงแก้ไข แล้วอย่าได้หวังนะว่า ชีวิตเรานี้จะไปฝากกับอันนั้นอันนี้ หรือจะพึ่งพาอาศัยได้มากมายไม่มี สุดท้ายมันก็ย้อนมาอยู่ที่เราคือตัวเราเองนี่แหละ อัตตาหิอัตตโนนาโถนี่แหละ นี่เอาหลักธรรมหลักปฏิบัติ ให้เป็นผู้นิ่งบ้าง ให้เป็นเป็นผู้ฉลาดบ้าง ไม่ต้องไหลไปตามเรื่องต่างๆ น้ำมันจะพัดสิ่งที่มันปล่อยตัวเองให้ไหลไปได้เท่านั้น แต่มันจะพัดสิ่งที่ทวนมันไปไม่ได้ ความอยากความหลงมันก็จะพัดไปสิ่งที่มันปล่อยให้มันพัดไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่ไม่ยอมให้มันพัดไปมันก็จะทวนมันไป พวกปลาทั้งหลายจะไม่วิ่งไปตามน้ำมีแต่จะทวนไปหาต้นน้ำถึงจะรอด ถ้าปลาทั้งหลายไปตามน้ำปลาทั้งหมด ที่เป็นปลาน้ำจืดจะต้องลงสู่ทะเลทั้งหมดตายหมด ฉะนั้นต้องทวนขึ้นไปเรื่อยทวนขึ้นไปเรื่อย ถึงจะรอดในเผ่าพันธุ์นั้น เหมือนกันกับคนเรานี่ต้องเปลี่ยน ต้องปรับต้องปรุง ยิ่งจิตใจของเรานี้ ถ้าเราไม่ปรับไม่ปรุงไม่ทำให้มันสงบ จะไปอยู่ไหนในโลกนี้ก็คนเดิมนั่นแหละ ถ้าจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนได้เลย บางคนนี่เปลี่ยนได้ พระอาจารย์สอนคนมาได้สอนแล้วก็ตามดู เออนี่มันได้ เหมือนกับว่าสอนคนนี้เออสอนได้ แบบนี้มันได้ อาจารย์สอนสิมันก็ต้องดูผล เอออันนี้สอนได้ เขาเป็นศิษย์เราเขาฟังเรา เขาเชื่อเรา เราสอนเอาได้ เราดึงเอาได้ ศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะไปรู้จักนรกสวรรค์นิพพาน เทพบุตรเทวดาภูตผีได้ที่ไหน เคยเห็นเหรอ ก็มีแต่ครูแต่อาจารย์เห็นนี่ โอ้นรกมันเป็นอย่างนี้ สวรรค์เป็นอย่างนี้ ศิษย์เราต้องไปตกไม่ตกนรกต้องดึงไปทางนี้ทางนี้ ตายไปก็จะได้ดีอย่างนี้ผู้นี้ตายไปแล้วได้ดีอย่างนี้ เขาก็มาขอบบุญขอบคุณเรา กราบครูกราบอาจารย์ อาจารย์ก็ต้องดึง ก็ต้องลาก ให้ศิษย์ทั้งหลายได้เปลี่ยน จากกิเลสนั้นเป็นธรรมะ เพราะกิเลสเป็นของไม่ดี จากอกุศลให้เป็นอกุศลให้จากอกุศลให้เป็นกุศล จากบาปให้เป็นบุญ จากโทษให้เป็นคุณ จากไร้สาระให้มีสาระ นี่เปลี่ยน เกมชีวิตมันก็เปลี่ยน ผู้ทำอย่างนี้ได้จะไม่วิ่งไปตามใครเลย ใครจะได้ดิบได้ดีร่ำรวย มีลาภสักการะชื่อเสียงโอ้ไม่เลย อยู่สบายตายสะดวก เพราะว่าเห็นของพวกนั้นเป็นของเผาหัว ทั้งเผาหัวใจ ทั้งเผาวันเวลาให้เสียไปเปล่าประโยชน์ พอรู้ดีแล้วนี่ว่าอะไรดีจริงๆ เหมือนรู้ว่าเพชรกับพลอย มันอยู่ตรงไหนก็ไปขุดตรงนั้นไม่ใช่ขุดแหลกไปเสียหมด เนี่ยหลักธรรมหลักปฏิบัติ นี่ถึงบอกว่า เกมมันเปลี่ยนได้ ชีวิตมันเปลี่ยนได้ มันจะเป็นอย่างเก่าเกิดมากับพ่อกับแม่ยังไงเป็นอย่างนั้น อย่างพระมหาธีรนาถเกิดอยู่บ้านพลทัน พี่น้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ต้องเป็นอยู่อย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องดีไปกว่านั้นพัฒนาไปกว่านั้น ถ้าเป็นอยู่อย่างนั้นมันก็ต้องฆ่าสัตว์อยู่อย่างนั้น มันก็ต้องกินปูกินปลาอยู่แถวนั้น อยู่อย่างนั้น ไม่ไปไหนมาไหนโตขึ้นกินขึ้นตายไปเผากันอยู่ตรงนั้น เกมชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนมันต้องดี มันต้องฝึกมันต้องปฏิบัติ มันต้องฉลาด คนฉลาดไม่อดกินหรอก มือเปล่าๆนี่ก็อยู่ได้บนโลกนี้ ไปแบบมือเปล่าๆนี่แหละ ไม่ปรากฏว่าผู้ถือศีลถือธรรม ผู้ปฏิบัติศีลธรรม หิวโซตาย แบบหมาข้างถนน ก็ยังไม่เคยเห็น มีแต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน มันฉลาดล้นเหลือขนาดนั้นแหละ ในหลักธรรมหลักปฏิบัติ ดังนั้นผู้มองเห็น กับผู้มองเลยมองเห็นมันมี ผู้มองเห็นก็ได้มองเห็นกันเนี่ย ผู้มองเลยมองเห็นคือเห็นไป เห็นไปอีกชั้น เห็นเหนือเห็นว่างั้นเถอะ เนี่ยการประพฤติปฏิบัติการ พาสรรสร้างคุณงามความดี การเอาหลักธรรมมาจับในชีวิตของเรา ให้พอเหมาะพอดีให้พอเหมาะพอควร ครูบาอาจารย์ชื่นชมกับความพอเหมาะพอดี การปฏิบัติตัวดีไม่ได้ชื่นชม อย่างอื่นมากไปกว่านี้ พุทธเจ้าก็ชื่นชม การปฏิบัติการเปลี่ยน ตัวเอง ปรับปุ๊บเลยไม่ ไม่เคยสวดมนต์ก็สวดมนต์ไม่เคยนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิ เคยเอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายก็มาทำบุญทำทาน เคยเสียเวลาไปสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไปนั่งเฝ้านั่งมองนั่งรักนั่งชังจะเป็นจะตาย ก็เวลาให้มันสบายสบายกับชีวิต ไม่ต้องจมปลักอยู่กับโคลนตมเสียอย่างเดียว เนี่ยหลักธรรม มันจึงเป็นหลักของผู้ฉลาด ให้เราได้เปลี่ยน ได้ปรับได้ปรุง คำว่ารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็คือแก้ใจของตนให้มันพ้นทุกข์นี้เท่านั้นแหละไม่ใช่อย่างอื่น ในพวกเราทั้งหลายนี่พูดเรื่องโพธิปักขิยธรรม เราปลูกโพ สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อริยสัจสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปด เนี่ยโพธิ โพธิปักขิยธรรม ธรรมอันเป็นฝ่ายตรัสรู้ คือชนะความรู้ทั้งหมดที่มนุษย์มี ความรู้ที่มนุษย์มีเป็นภาษา เป็นความรู้ต่างๆที่มนุษย์มีทั้งหมด แต่ความรู้ที่ว่านี้ชนะความรู้เหล่านั้นทั้งหมด เพราะเป็นความรู้ที่จะไม่กลับไปโง่ แต่ความรู้อื่นยังเป็นความรู้ที่จะกลับไปโง่ได้ แต่ความรู้ใดล่ะที่ไม่กลับไปโง่อีก ก็โพธินี่แหละโพธิปักขิยธรรม นี่พูดท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้ก็จะมีเทปูน แล้วก็จะเตรียมกันแล้วเนี่ยนะ ถ้าแบบเสร็จเร็วอะไรเร็วโปรยทรายเสร็จ เราขึ้นไปดูเราก็จะสั่งให้รถปูนขึ้นมาเร็วกว่าเดิมอีก จากนี้ไปก็ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพร วันนี้วันอะไรพุธเหรอ พฤหัสปัทโตเวดานันจะอายุงนะ
แบบเสร็จแล้วครับ
แบบเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
แบบเสร็จแล้วแล้วก็คงจะต้องโรยทรายไงเนาะ โรยทรายตรวจแบบดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วครับ
อ่าดีแล้วก็เดี๋ยวก็เนี่ยแล้วก็สั่งให้เขามาเร็วขึ้นได้ไหมถ้าเขามาเร็วขึ้นก็มาเลย ต้องรับต้องรออะไรเดี๋ยวไม่ต้องมืดต้องค่ำ